สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ ลุงพาเลาะ พามาเลาะ ออกกำลังกายพร้อมกับไหว้พระนำเนาะ ห่างหายไปโดนพี่น้องกับการออกกำลังกายของลุง บ่มีเวลาเลย เมื่อนี้ก็พอมีเวลาจักหน่อย ก็เลยมานี่พุทธมณฑลอีสานพี่น้อง ซึ่งลุงเคยนำเสนอไปแล้วตะโดนหรอละ แต่หลายคลิปแล้ว นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ บรรยากาศดีอีกหม่องหนึ่งของเมืองขอนแก่น ซึ่งการออกกำลังกายของลุงมื้อนี้จะเป็นจังไดไปไปออกกำลังกายนำกันเบิ่งนำกันเฮา ซึ่งการออกกำลังกายมื้อนี้ก็จะมีอยู่สองเวอร์ชันพี่น้อง มีเทิงจักรยานมีเทิง ยาง เนาะ เอาเบาๆซะก่อนเพราะว่าห่างหายไปหลายเดือนประมาณสามเดือนได้ละมั้งนี่ที่ลุงบ่ได้ออกกำลังกาย เอาอันเริ่มต้นสิขี่จักรยานเลาะซะก่อนนั่นค่อยเข้าไปย่างในพุทธมณฑลเนาะ นี่คือพุทธมณฑลนะพี่น้องเด้อ นี่พระพุทธรูป ใหญ่ นะครับ แต่งานอยู่ และมองศักดิ์สิทธิ์หม่องหนึ่งพี่น้องบรรยากาศดีร่มเย็นสบายคนบ่หลายบ่ผูกผ่าน สิพาพี่น้องออกไป เลาะข้างนอกซะก่อน จังค่อยเข้ามาในพุทธมณฑลเนาะข้างนอกนั่นที่นี่ก็หมายความว่ามันมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหม่องหนึ่ง คือหม่องเผาศพ อ่า ของหลวงปู่คูณปริสุทโธ นะครับ สิพาพี่น้องไปกราบ อ่า นมัสการพิพิธภัณฑ์ ของหลวงปู่คูณซะก่อนเนาะหม่องเผาศพหม่อง อ่าพระราชทานเพลิงศพ เป็นยามมื้อแลงพี่น้อง ลุงพาออกมาชมบรรยากาศยามมื้อแลงนี่ตะเวนกำลัง สอดลงมา หลับ อ่าใต้ต้นไม้ เนาะ สวยงามสวยงาม อันนี้คือ ถนนทางเข้าไปกราบนมัสการ อ่า หม่องเผาศพของหลวงปู่คูณเนาะหม่องพระราชทานเพลิงศพ ก็ว่าได้ เอิ้นว่าอนุสรณ์สถานพระเทพวิทยาคมพี่น้องหลวงปู่คูณปริสุทธโธ ถนนเข้าที่ถัดจากพุทธมณฑลมาห่างกันประมาณจัก บ่ถึงร้อยเมตรดอก นี่ถนนเข้าสวยงาม ประดับประดาด้วย เสาไฟโคมไฟ พาพี่น้องเที่ยวชมเมืองขอนแก่นอีก สีกหนึ่งอีกหม่องหนึ่ง ซึ่งบางคนอาจจะบ่เคยมาหรืออยู่เมืองขอนแก่นแท้ๆก็อาจจะบ่รู้จักคือกันว่ามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีสถานที่ อ่า น่ามาท่องเที่ยว เป็นสถานที่ออกกำลังกายก็ได้พี่น้องนี่ มีคนปั่นจักรยานทั้งหนาลุงนี่แซงลุงไปแล้วก็มี ยางก็มีนะครับเดิน ลมเย็นสบายดีพี่น้องแดดก็บ่ฮ้อนยามมื้อแลงเนาะ รถก็บ่หลายบ่ควักไขว่บ่อันตรายพี่น้องปั่นไปเรื่อยๆจักรยานก็ได้ นี่ มีผู้สูงอายุสวเพิ่นก็มาออกกำลังกายย่าง ลึกเข้ามาข้างในเลยก็สิ เป็นวงเวียน เชื่อมต่อระหว่างพุทธมณฑลอีสานกับ อ่า อนุสรณ์สถานของหลวงปู่คูณเนาะ ก็มี คนมาออกกำลังกายหลายคนอยู่พี่น้อง กำลังเชื่อมต่อกันไปส่วนนี้ แล้วมันก็สร้างไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ แม่บ้านของลุงก็ปั่นจักรยานหน่อยตามก้นมาเออพอได้ออกกำลังกาย พาเขาไป ชมพี่น้องไปกราบนมัสการ พิพิธภัณฑ์ เผาศพหรือพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่คูณปริสุทโธ หลวงปู่คูณเพิ่นบอกไว้ว่ายิ่งเอามันยิ่งอด ยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้ อนุสรณ์สถานพระเทพวิทยาคมหลวงปู่คูณปริสุทโธแห่งเมืองขอนแก่นนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือศาลา สำหรับทำพิธีต่างๆเนาะ ตอนพระราชทานเพลิงศพกับลุงกับมาคือกัน มารวมพิธีนำเพิ่นคนหลายคักพี่น้องเขาจะพาเขาขึ้นไปเบิ่งข้างบนจักหน่อยเพิ่นบ่ให้เข้าดอกแต่ว่าเบิ่งไกลๆเนาะ ซูมมาให้เบิ่งไกลๆสำหรับผู้ยังบ่ทันเคยมา สิได้เห็นเนาะ นี่คือ สถานที่ เป็นประวัติศาสตร์ แห่งพระพุทธศาสนา อีกแห่งหนึ่ง พระเกจิอาจารย์โด่งดังเนาะหลวงปู่คูณหรือพระเทพวิทยาคม นะครับ เพิ่นละสังขารมรณภาพอะไรไงบริจาค สรีระสังขารหรือร่างกายให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น มาเป็นครูใหญ่ หลังจากเสร็จพิธีทาง มหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วศึกษาอย่างเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็มา ทำพิธีพระราชทานเพลิงศพอยู่หม่องนี้แหละพี่น้อง คนหลายคัก เมื่อนั้น มือเผาศพ นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หม่องหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ลุงทายย่อนแสงจักหน่อยยังมื้อแลง ทายให้เบิ่งบรรยากาศ เป็นหนองน้ำพี่น้อง รอบล้อมบริเวณนี่ บรรยากาศดีหลายถนนก็ล้อมรอบอย่างดีกลางคืนก็มีไฟ เปิดสว่างไสว ก็มียามเพิ่นเฝ้าอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่พี่น้อง มีคนงานมียามเฝ้าอยู่นี่เนาะ ถนนเขามายังพิพิธภัณฑ์ หลวงปู่คูณนี่ก็ เชื่อมต่อไปหมู่บ้านต่างๆอย่างที่พี่น้องได้เส้นทั้งนี้ก็ไปหมู่บ้านอัมพวัน ตลอดสายทะลุไปหลายหมู่บ้านพี่น้อง ถ้าเลี้ยวกลับ ขึ้นไปนี่ก็จะออกไปทางเลี่ยงเมือง ออกไปทางพุทธมณฑลคือเก่าเขาเมืองขอนแก่น รอบๆบริเวณนี่ก็เขาก็ทำนาปังกันแหละพี่น้อง ชาวบ้านชาวเมืองอะไรเพิ่นก็อาศัยน้ำนี่ละ จากเขื่อนอุบลรัตน์ลำน้ำพอง เขาหน้าปังกำลังสวยงามพี่น้องกำลังเขียว บรรยากาศเย็นสบายพี่น้อง เย็นเย็นเย็น แสงแดดอ่อนๆได้วิตามินอย่างดีเลยนี่ ช่วงนี้ร่างกายลุงบ่ค่อยแข็งแรง <laughs> ป่วยเป็นไข้โควิด ตั้งแต่เป็นรุนแรงผลบ่เป็นน้ำเขาบ่ติดน้ำเขาเนี่ยบาด เชื้ออ่อนๆแล้วจังได๋ไปติดโควิดมา บ่รู้ว่าติดมาแต่ไสคือกันพี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดให้เฮา บ่สบายไปโดนเติบอยู่เป็น สองอาทิตย์พุ่นละสะลึมสะลืออยู่ บ่รุนแรงมากไม่ถึงกับตายแต่ว่าหัง กลับไปใส่ลำบากคือกันมันเถอะไป เป็นไข้อ่อนๆซึมๆอยู่นั่นเป็นสองอาทิตย์ ก็ควรรักษา ป้องกันนะพี่น้องนะ จะให้ติดจะให้เป็นอย่าประมาท อันเป็นแล้วมัน เสียเวลาทำมาหากินเสียเวลาไปหันไปนี่ แล้วก็สิเป็นร่องโควิด ไปโดนเติบอยู่ เมื่อยล้าอยู่ กลับออกมาทางเก่าพี่น้อง สิพาไป พระพุทธมณฑลบัดนี้ กลับเข้ามาสู่ พุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง วังหันลุงพาไป เบิ่งพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่คูณ บาดนี้ก็สิมาออกกำลังกายอยู่ภายในบริเวณพุทธมณฑล ก็จะได้ไหว้พระนำ นี่คือถนนภายใน พุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง เพิ่นก็ยังพัฒนาเพิ่นยังปรับปรุงเรื่อยๆอยู่พี่น้องยังบ่ทันแล้วอยู่เลย นี่ เพิ่นก็ตอกเสาเข็มลงไปป้องกันดินพังเนาะแล้วก็ถมลงไปกำลังปรับพื้นที่ ยังบ่แล้วพี่น้องถ้าแล้วเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นาสิ เป็นสถานที่ที่สวยงามงดงามบ่แพ้พุทธมณฑล อยู่นครปฐมพี่น้อง ต้นไม้ประดับประดาเพิ่นก็ปลูกหลาย พระอาทิตย์ยามมื้อแลงพี่น้องสวยงาม ลุงกำลังขี่ถนนรอบ นอก ของพุทธมณฑลอีสานนะพี่น้องได้จักรยานขี่รอบนอกอยู่ เดี๋ยวจักหน้อยนี่ขี่รอบนี้แล้วลุงก็สิเก็บจักรยานแล้วก็สิพาเขาไปย่างชม อ่าออกกำลังกาย ถนนภายใน พุทธมณฑลอีกรอบหนึ่ง มีอีกถนนเส้นหนึ่งข้างในเนาะ แล้วเข้าใจว่า อ่าสิมี พระ อาคันตุกาหรือพระเพิ่นมา อบรมอยู่นี่เนาะนี่ บอก เห็นผ้าคลุมผ้า เพิ่นปักกดกลางเต็นท์อยู่นี่ก็มี เหมาะสำหรับผู้สิมาปฏิบัติธรรมพี่น้องสงบเงียบ มีห้องน้ำห้องทา เพียบพร้อม ลุงเข้าใจว่าน่าสิมีการอบรมหรือ ปฏิบัติธรรมสักอย่างอยู่ เห็นเต็นท์เห็นคนเห็นรถหลาย ลุงก็ได้สอบถาม อ่า รปภ.จุดนี้กับพระอาจารย์ที่เพิ่นมาอบรมเนาะ ว่าสำนักพุทธว่าซั่นสำนักพุทธจังหวัดขอนแก่นได้นิมนต์พระสงฆ์ อำเภอต่างๆพร้อมกับญาติโยม มาปฏิบัติธรรม นี่แหละ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หม่องหนึ่งพี่น้องเด้อ ใครอยากมาปฏิบัติธรรมมานั่งสมาธิต้องการความสงบเงียบ หม่องนี้ก็เป็นอีกหม่องหนึ่งวันเถาะ ตอนนี้ คณะสงฆ์พร้อมกับญาติโยมกำลังทำวัดแรงพี่น้อง สวดมนต์เย็น เพิ่นมาปฏิบัติธรรม ลุงบ่เข้าไปเพิ่นกำลังสวดมนต์อยู่นั้นรบกวนสมาธิเพิ่น พอลุงบ่ได้ อ่า ตั้งใจมาแต่ที่แรกมาออกกำลังกายมาพอซื่อๆก็มาอนุโมทนาบุญนำเพิ่นไป เพิ่น ปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่สิบเก้าพี่น้อง สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าพี่น้องอยู่พุทธมณฑลอีสาน ขอนแก่น ลิบลีลิบลีลิบลีลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆละ ลับขอบฟ้าพี่น้อง เบิดละ ลุงสิเก็บจักรยานจักรบานซึ่งสิพายาง รอบ ถนนภายในพุทธมณฑล เป็นถนนสำหรับ เดินพี่น้อง ผู้ใดมักยางจงกรมยาวๆแหละมานี่เลยเอาเก็บจักรยานซะก่อน นี่คือภายในพุทธมณฑลพี่น้อง พุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่น มีขนาด ทอกัน เหมือนกันทุกประการกับพุทธมณฑล อยู่นครปฐม เด้อพี่น้องเด้อ หกโมงแลงเปิดไฟ สวยงามเลยล่ะ บริเวณนี้ ค่ำมาหกโมงแลง ลุงสิพายางอ้อมสักก่อนจังคอยบัดสิเมื่อคอยมานมัสการ จังคอยมาไหว้เนาะ มันสิค่ำจังหนูมาออกกำลังกายหรือมาอะไรครับ
มาปั่นจักรยานเล่นนะครับ
อะไรนะ
มาปั่นจักรยานเล่นครับ
อ๋อปั่นจักรยานเล่นออกกำลังกายใช่ไหม บะ
ดีลุงมาเออสอนพี่ขับรถใหญ่ครับก็เลยได้มานี่
อะไรนะ
ลุงมาสอนพี่ขับรถใหญ่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ก็เลยได้มานี่ครับ
เออบ้านหนูอยู่ไหนอ่ะ
เออ หมู่บ้านไทยครับ
อ๋อหมู่บ้านไทยตรงโน้นเหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อใกล้ๆกันบ้าน ลุงเลยไปอีก อ๋อไปปั่นจักรยานลูกไป
รอติดตามตัวเองในลุงพาเลาะนะ
ลุงพาเลาะนะดูตัวเอง นี่คือถนนภายในพุทธมณฑลเป็นถนนทางเดินพี่น้อง ข้างในนี่ก็จะมีลำคลองมีปลาเยอะแยะ ปลานิ่นปลาตะเพียนปลา ต่างๆล่ะ นะครับบ่ได้เอาอาหารมาให้เพิ่น เหมาะสำหรับออกกำลังกาย การเดินการวิ่ง แล้วก็หรือจะไผอยากย่างจงกรม ยาวๆเลยก็ได้ หน้านี่เป็นหน้าแล้งพี่น้อง น้ำอาจจะบ่เพียงพออาจจะบ่ทันมีระบบน้ำที่สมบูรณ์ เห็นต้นไม้เหี่ยวเฉา แต่บ่ถึงกับตายดอกลุงว่า ต้นชาหกเกี้ยน ถือฝนถือน้ำแล้วก็คงสิ อ่าเขียวขึ้นมาคือเก่า มีเพื่อนๆมาออกกำลังกาย พอสมควรที่เป็นน้อง เป็น หลายสิบคนอยู่ ทางนี้เป็นซีกด้านหลัง ของพุทธมณฑล เหลียวไปไกลๆผมก็จะเห็นแสงไฟพร้อมกับขอบฟ้า สีทอง แดงละเรือ ปนสีทองเนาะ ไปมาเมืองขอนแก่นบ่มีหม่องออกกำลังกายก็จะมาออกกำลังกายหม่องมันจอดรถหลายๆคนบ่หลายพี่น้อง บรรยากาศดีๆก็มาพี่เด้อพุทธมณฑลอีสาน ตามจริงนะมันมีหม่องออกกำลังกายหลายในเมืองขอนแก่นเนี่ย แต่บางหม่องคนหลายเยอะแยะ เสี่ยงกับการติดโรคติดภัยโควิดโควิดไป นี่พุทธมณฑลอีสานเนี่ยบ่มีคนหลายพี่น้อง จะมาสิบยี่สิบคนได้ ร่มเย็นสบาย บ่น่ากลัวเพราะว่ามียามมีรปภ.เฝ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่นี่ นี่คือด้านหลังพี่น้อง ด้านหน้าพี่น้อง มีไฟประดับประดา เดี๋ยวเห็นองค์พระพุทธรูปใหญ่ ข้างบนก็สิมี อีเกิ่ง <laughs> มีดวงจันทร์พระจันทร์ ว่ามีเด็กหน่อย กำลังสนุกสนาน
ทำอะไรนี่ฮะ ขับซ้อนเหรอขับซ้อน ไม่ลงเงินยังครับ ไม่ลงเงินยังยังไม่ได้เลยครับ
ทั้งท้องฟ้าก็สิเห็นอีเกิงพี่น้องรู้จักอีเกิงบ่ <laughs> ผู้เกิดมาวัยรุ่นเคยได้ยินบ่อีเกิง อีเกิงก็คือพระจันทร์นั่นล่ะตอนนี้ยังบ่เต็มดวงหรอกพี่น้อง บ่รู้ว่าจักคำเนาะคุณลุงบ่ได้เบิ่งปฏิทินโอ้สีท้องฟ้างามหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เกือบเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้ว เข้ามาข้างใน บริเวณฐาน พุทธมณฑลพี่น้องก็สิมี หม่องยางอ้อมฐานอยู่แล้วเพื่อ ทำการเวียนเทียนเนาะยามมี บุญวันสำคัญ นี่มันก็จะมีลาน สำหรับให้ญาติโยมพระสงฆ์ มาทำบุญแล้วก็เวียนเทียนอ้อม องค์พระพุทธรูปพี่น้อง ยืนตะง่ายนั่น พายางอ้อมจักรอบหนึ่ง สำหรับผู้ยังบ่เคยเห็น พุทธมณฑลอยู่นครปฐม เมืองอยู่เมืองขอนแก่นนี่ก็คือกัน ขนาดจำลองคือกันขนาดทอกัน แบบเดียวกันเดี้ย นะครับ อ้อมมาตั้งด้านหลังละ ขึ้นมาฐานชั้นบนอีก ก็มีทางยางรอบนะพี่น้องเด้อ นี่ ใต้ฐานพระพุทธรูปตรงนี้นี่ก็จะเป็นห้องประชุมใหญ่ข้างใน มีประตูขนาดใหญ่ปิดไว้ ลุงพาเข้าไปเบิ่งดอก ค่ำแล้ว ก็สิมีทางเดินอ้อม ฐานชั้นบนพี่น้อง ลุงพาอ้อมมาทางด้านหน้า นี่คือทางด้านหน้า เป็นทางเข้าห้องประชุมใหญ่ เขามาทางด้านหน้าเนี่ยก็สิมีบันไดขึ้นไปฮอดฐานชั้นบนสุดพี่น้อง ที่เป็นฐานที่ ประดิษฐานพระพุทธรูป ชั้นบนสุด ลุงก็มาหลายเถื่ออยู่เด้พุทธมณฑลอีสานเนี่ยก็ได้มาออกกำลังกายมา นี่ก็ได้แต่ว่าบ่ค่อยขึ้นมาชั้นบนจักเถื่อเอามื้อนี้จะพาขึ้นมาชั้นบน ก็จะเป็นหม่องไหว้พระ หม่องกราบพระทั้งเทิง ก่อนสิกลับบ้านมื้อนี้ ลุงขอไหว้พระซะก่อน ก็ถือโอกาสปิดคลิปหม่องนี้แหละพี่น้อง ไหว้พระแล้วก็จะได้ เมือบ้านอาบน้ำกินข้าวพักผ่อน เที่ยวหน้าจังมาใหม่ มาตะเว้นกันนี่ก็ได้ เนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไหว้พระแล้วกลับบ้านนะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ